สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจะทำส้มตำเนาะค่ะ ได้มะละกอห่ามมา ผักก็มีผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะ ตำส้มตำกินกับปลาทูนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ยายก็นึ่งปลาทูไว้สองโตเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ บ่ทอดดอกจ้า นึ่งเอาค่ะ จ้า ยายสิลงมือตำส้มตำเนาะค่ะ ใส่กระเทียมก่อนค่ะ สี่กีบ พริกลงไปจ้า มะละกอห่ามกรอบกรอบค่ะ มะนาวเนาะค่ะเนาะ จ้า มะเขือเทศ มักหลายก็ใส่หลายค่ะ <laughs> ใส่ปลาร้าไปจักหน่อยเนาะค่ะ น้ำปลาหน่อยหนึ่งค่ะ ยายใส่เท่านี้ล่ะจ้า เพราะว่ามะละกอหวานแล้ว น้ำตาลยายก็บ่ใส่เนาะค่ะ เพราะมะละกอห่ามมันสิหวานหวาน นี่ค่ะ โอ้ย ค่ะ ยายสิซิมมึงเนาะค่ะเนาะ พอดีค่ะ เพราะว่าในน้ำปลา ในน้ำปลาร้าเนี่ย เพิ่นก็ใส่ชูรสมาแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้ะ มากินนำกันเด้อค่ะนี่ มะละกอห่าม หวานในโตค่ะ มันมีความหวานในโตอยู่แล้ว โอ้ แซ่บๆ ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ยายใส่พริกหลายเม็ดค่ะ อยากกินแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาจัดปลาทูลงเลยเนาะ นี่ค่ะ ส้มตำยายก็ตำเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ จัดปลาทูลงแล้ว มื้อนี้อยากกินแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ ก็มีผักกาดขาวเป็นผักแกล้มเนาะค่ะ มะละกอก็ห่ามๆ กรอบๆ เด้อค่ะ นี่บ่ได้นิ่มเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ก็เหลือด้านในยายก็ยังกรอบๆ แต่ก็หวานดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผลไม้ก็เตรียมพร้อมแก้เผ็ดเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้จะเฮ็ดรสจัดแน่ค่ะ ค่ะ ปลาทูก็ตัวใหญ่ๆ ข้างเขียวๆ เลยเนาะค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินส้มตำกับยายมื้อนี้ค่ะ ฝากชมคลิปให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายลีชาแนล ช่อง สว ดอกค่ะ ก็มีแต่ชีวิตประจำวัน มีแต่การกินนี่แหละค่ะ นานๆ จั่งได้เที่ยวกับลูกหลานเที่ยเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นแรงใจให้ยายลี ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญค่ะ สนุกกับการกินเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ